สวัสดียามเช้าค่ะ เอาบุญใส่บาตรมาฝากนะคะ วันนี้เป็นวันพระวันสำคัญ เป็นวันพระใหญ่แล้วก็เป็นวันประชุมเพลิงของพระพุทธเจ้านะคะ เราก็จะทำบุญใส่บาตรระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าด้วยปัญญาธรรมและก็คำสอนทั้งหมดนะคะ วันนี้โชคดีได้มาใส่บาตรกับพระอาจารย์ชูชาติ ก็คือวัดญาณนะคะ เป็นอารามหลวง ท่านจะนำคณะพระสงฆ์หมู่ใหญ่มาบิณฑบาตอย่างนี้ทุกวันนะคะ เราก็จะมาใส่บาตรนะคะ บุญกุศลส่วนใดที่ข้าพเจ้าได้ทำนี้จงถึงแก่ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ขอให้มีกินมีใช้ ไม่อดไม่อยากนะคะ ระลึกสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการนะคะ อนุโมทนาสาธุกับทุกคน ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะ